ตั้งใจนะตั้งใจทุกคนทำรวมจิตใจของตอนให้ดีกิเลสตัณหานี่เหมือนกับห่วงน้ำในมหาสมุทรทะเล บุคคลผู้ไม่มีความภาคเพียรพยายามละมันมันก็เหมือนกับบุคคลตกลงไปสู่ห่วงมหาสมุทรทะเลแล้วไม่พยายามแบกไกวยก็จมเน้ำตายนี่ฉั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย กิเลสราคะโทสะโมหะมันเหมือนกับน้ำท่วมหัวใจของคนอยู่ใดไม่ผากเพลไม่ยามแหวกไาวกิเลสล่านี้ออกจากกิตใจผู้นั้นก็จมอยู่ในทุกข์ เหมือนยัางบคุคคลตกลงไปในน้ำทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลนั่นแหละย่อมไม่มีทางเอาตัวรอดได้ผู้ใดถ้าปล่อยใจของตนให้กิเลสเหล่านี้ครอบงำแล้วก็เอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาท <c oughs> เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ทั้งได้ดมาพบพระพุทธศาสนานด้วยคำสอนของพระเ,เจ้านั้นชี้บอกอุบายกำจัดกิเลสตัณหาเหล่านี้ ไว้โดยถูกต้องเลยเมื่อผู้ใดปฏิบัติตามคำสอนของพระุทธเจ้านั้นจริงจังแล้วก็ทำให้กิเลสต่านี้เบาบางออกไปจากขิดใจโดยแท้จริงการที่บุคคลพยายามฝึก้นจิต ก็ดีฝึกขนกายก็ดีฝึกขนวาจาก็ดีให้ตรงต่อศีลสมาธิปัญญานั่นนั่นว่าอุปมาเหมือนอย่างคลต่อเรือที่กำลังจะข้ามไปสู่ฝั่งโน้น นี่การที่เรามาปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนี่ว่าเราพยายามต่อเรือเรืออันนี้เรียกว่าประกอบด้วยธรรมะไม่ใช่ประกอบด้วยไม้ด้วยเล็กเอาธรรมะต่างๆมารวมกันเข้า เป็นลำเรือสำหรับให้ดวงกิจนี้ได้ขีข้ามจากโอคะเองแก่งกันดารคือความโลภความโกรธความหลงหรือว่าราทะคตันหาหมู่เนี่ยบุคคลจะกคนจากโอคะ เหล่านี้ไปได้ก็พอมาปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญานี้เองไม่ใช่ปฏิบัติไปอย่างอื่นแล้วมันพ้นไปได้ไม่มีข้อปฏิบัติใดๆในโลกนี้นอกเหนือไปจากศีลสมาธิปัญญาแล้ว ไม่มีข้อปฏิบัติใดที่จะมาคําจัดกิเลสดังกล่าวมานี้ให้น้อยเบาบางหรือหมดไปสิ้นไปจากกิจใจนี้ได้ไม่มีเลยเ <c oughs> พราะฉะนั้นให้พากันพยายามอย่าไปททอถอย เรามันถูกข่วงน้ำคือกิเลสเรานี้ท่วมทนจิตใจนี่มานับชาติไม่ทวนแล้วเราลอยคออยู่กลางมหาสมุทรทะเลคือราคะโทสะโมหะเหล่านี้นะจิตใจมันร่องลอยอยู่ในกิเลสเหล่านี้มา นับชาติไม่ทวนแล้วนะคิดให้ดีแต่เราระลึกชาติทุนหลังไม่ได้เฉยๆหรอกอรเ,อเราก็เทศเจ้าเน่ะพระองค์ทรงระลึกชาติทุนหลังได้พระองค์ก็ถึงเบื่อหน่ายในความเกิดในความเป็นมาของพระองค์พอาเบื่อหน่ายนั่นแหละถึงคลายของกำนัดยินดี ในขันธ์ท้งหานี้เสียได้เพราะองค์ก็จึงไม่ถูกห่วงน้ำคือกิเลสดังกล่าวมานั้นท่วมท้นต่อไปนังจะเห็นได้เพราะองค์ออกบวชแล้วพระองค์ไม่หวนกลับไปครองราชสมบัติอีกเลยนั่น แสดงว่าพราะองค์ค้นจากห้วงน้ำเหล่านั้นไปได้จริงๆแล้วพระองค์ก็ไม่ได้สะสมสมบัติอะไรในโลกที่มีพุทธบริษัทบริจาคทานไปนับไปทวนปัจจัยเครื่องอาศัยต่างๆแต่พระองค์ก็ ไม่ได้สะสมไว้เลยทรงแจกแก่ภิกษุสามเณรไปหมดนังจแเห็นได้วันที่ใกล้ที่พระอ,องค์จะเสด็จดับขันปบินิพานตามปกติแล้วพระอ,องค์ก็ประทับอยู่ที่ วัดเชตวันมหาวิหารนั่นเมื่อปีพรรษาที่พระอ,องค์จะปรินิพานพระองค์ไม่ได้จำมรรษาอยู่ที่วัดเชตวันารามเลยเสด็จไปจำมรรษาอยู่บ้านเวรุวะคาม ตำบลน,น้อยๆตำบลหนึ่งใกล้กับเมืองเวสาลีแด้ทรงอนุญาตให้ภิกษุไปเที่ยวจำมันสายอยู่กับมิตรกับสหายหมายความว่าภิกษุไปคุ้นเคยกับญาติโยมหมู่บ้านใดเขานับถือเรื่องใส ก็ให้ไปจำบรรษาอยู่ในหมู่บ้านนั้นซึ่งไมาหา่ห่างไกลจากพระพุทธองค์เท่าไรเพราะถ้าจะจำอยู่กับพระอ,องค์นั้นคงบินทบาทไม่พอฉันเพราะว่าบ้านน้อยๆในตำราท่านกล่าวไว้คงจะมีภิกษุไม่กี่ลูกรวมทั้งพระอาโน,น์ด้วย <c oughs> ในพรรษานั้นทรงพระประชวนด้วยพระโรคาพาตต่างๆแต่ก็ทรงบำบัดโครคภัยไข้เจ็บนั้นด้วยอิทธิบาททำทั้งสี่โดยทรงลำพึงว่าเวลานี้ยังไม่สมควรจะกรินิพานก่อน ซึ่งปรากฏว่าหมอโกมารพัฒซึ่งเป็นหมอประจำพระองค์ก็ไม่ปรากฏไปรักษาเยียวยาพระองค์เลยเพราะว่าหมอโกมารพัฒนี่ก็อยู่เมืองสาวัตถีนู่นพระศาสดากดเสด็จประจำรรฑาอยู่เมืองเวสาลี พระอ,องค์ก็ทรงบำบัดโลคาพาดด้วยการเจริญภาวนาเจริญอิทธิบาททำทั้งสี่ขับไล่อาพาธนั้นออกไปเพราะยังไม่ถึงเวลาที่จะดับขันเข้าสู่พระนิพพานก่อนโลกภัยก็ถอยออกไป พระองค์ก็อยู่ไปได้ตลอดพรรษามเมื่อออกพรรษาแล้วองค์ก็เสด็จไปประทับอยู่ที่พระเจดีแห่งหนึ่งลืมชื่อแนละ้วจำไม่ได้ ใกล้เมืองเวสาลีแล้วก็เสด็จเข้าวิณฑบาตในเมืองเวสาลีนั้นกับพระอานนท์พระองค์ประทับยับยัง้งอยู่พระเจดีย์นั้น มันเป็นเจดีย์ของชาวเมืองเวสาลีสร้างไว้สำหรับบรรจุอัธิธาตุของบรรพบุรุษของกษัตริย์อะไรทำนองนั้นนะ่ะแต่พระองค์ก็ไปอาศัยยที่นั้น จนถึงเดือนสามเพนพอถึงเดือนสามเพนแล้วพญามารก็ได้นาอราธนาให้พระองค์เสด็จตับขันเข้าถูะนิพพานโดยพยายามมารอ้างว่าบัดนี้พระองค์ก็ได้ ทรงสั่งสอนบริษัทสี่เหล่าให้ได้มักได้ผลเจริญรุ่งเรืองมาเต็มอัตราแล้วร่างกายของพระองค์ก็เข้าสู่ไว้ชราสุดสมแล้วสมควรที่พระองค์จะเสด็จด,ดับขันเข้าสู่พรนิพพานได้แล้วขอพระองค์จงรับอาราธนา ของข้าพระองค์ด้วยเถิดก่อนหน้านี้พระศาสดาได้ทรงแสดงโอภาษนิมิตให้แก่พระอานท์ฟังว่าดูก่อนอานท์บุคคลใด เมื่อมาเจริญสติปัอิทิบาทธรรมทั้งสี่ให้มากให้แก่กล้าเต็มที่แล้วปรารถนาจะมีอายุยั่งยืนนานไปตลอดกับตลอดกันก็อยู่ไปได้พระอ,องค์ทรงแสดงอุบ,บายอันนี้ถึงสามครั้ง พระอนันตก็ระลึกไม่ได้เลยไม่ได้ทูลอาราธนาพระองค์ให้เจริญอิธิบาตทาทั้งสี่แล้วทรงมีพระชนมายุอย่างยืนนานตลอดไปเพื่อเป็นประโยชน์แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายในตำราท่านกล่าวไว้ว่า ทั้งนี้ก็เพราะมารเข้าโดนใจพระอานนท์เนื่องจากว่าพระอานนท์นั้นเป็นเสขาบุคคลยังไม่สำเร็จอรหัตตผลได้บรรลุเพียงแค่โสดาบันเท่านั้นกิเลสยังมีอยู่ไอ้ดังนั้นมารจึงเข้าโดนใจได้ ถ้าพระอานท์สำเร็จอราหัน์แล้วมารจากเข้าดนใจพระอานท์ไม่ได้เลยมารเข้าดนใจเป็นเหตุให้พระอานท์นึกไม่ออกเลยก็องค์ทรงตรัสโอวาทด,ดังกล่าวมานั้นนะ ดังนั้นก็องค์เจ้าจึงทรงรับสั่งให้พระอนุนไปพักผ่อนอยู่ร่มไม้แห่งอื่นพระอนุนก็กราบลาพระองค์ไปนั่งสมาธิอยู่ใต้ร่มไม้แห่งหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากพระศาสดาเท่าไร่นะัทีนั้น มารได้โอกาสก็จึงเข้าไปกราบทูลอาราธนาให้พระองค์ดับขันเข้าสู่ระนิพานพระองค์เจ้าจึงตรัสแก่พญามารว่าดูก่อนมารผู้มิบากท่านจงมีความขนขวายน้อยเถิดทั้งแต่นี้ไปอีกสามเดือน เราจะถาคตจะสะดับะสะเสด็จดับขันเข้าสู่พระนิพพานแล้วท่านจงรับรู้ไว้เถิดพญามารก็สาธุการแล้วก็หายตัวไปท่านใดนั้นพระสาทดาก็ทรงรงพระชนมายุสังขาร โดยอธิษฐานว่าตั้งแต่นี้ไปอีกสามเดือนซึ่งครงกับเดือนหกเป็นพระจันทร์เต็มดวงพระองค์เกียรติเสด็จตับขันเข้าสู่พระนิพพานในวันนั้น,นเมื่อทรงพระอธิษฐานเสร็จลงไปก็าทำให้แผ่นดินไหวสะเทือนสะท้านพระอานนท รู้สึกแปลกใจจึงได้เข้าไปทูลถามพระอ,องค์พระองค์จึงทรงรับสั่งว่าพระองค์ได้ปรงพระจนมายุสังขารเสียแล้วพระยามานได้มาทูลอาราธนาพระอ,องค์เมื่อตะกีนี้ขันแล้วพระอานทน์ก็ได้กลับทูลอาราธนาพระอ,องค์ ขอให้เจริญปฏิปทานสี่ดังที่ทรงแสดงไว้แล้วนั้นเพื่อทรงพระชนมายุยั่งยืนนานต่อไปพระองค์ก็ทรงตรัท่ามดูก่อนอ,อนน์บบน,นี้มีใช่การแล้วนี่ใช่เป็นการที่ท่านจะมานิมนต์ อาราธนาเราถาคตแล้วตั้งแต่ก,ก่อนนี้ยังเป็นการเวลาอยู่เราแสดงนิมิตโอภาสถึงสองครั้งสามครั้งท่านก็ยังนึกไม่ได้เลยแม่อาราธนาถาคตสักหน่อยเดียวถ้าหากว่าอาน,อนอุอาราธนาพระองค์ พระองค์ก็จะปฏิเสธขั้งที่หนึ่งขั้งที่สองทตน,นเมื่ออาราธนาขั้งที่สามนี่เราทถาคตก็จะรับอาราธนาพระอานนท์แน่นอนแต่นี้พระอรนุนิ่งเฉยไม่อาราธนาเลยก็เป็นโทษของพระอนุนเองมาดนี้เราะถาคตได องพระชนอายุสังขารแล้วจะกลับคำใหม่อีกไม่ได้เลยสัตจังเวอมตาวาจาการกล่าวคำสัตว์เป็นธรรมอันไม่ตายเป็นนั้นว่าพระองค์ก็ได้ปรงพระชนอายุสังขารในเดือนสามเพนพระจันเต็มดวง่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็ทรงสเสด็จไปสู่เมืองกุศินรา,าพักไปตามละหมู่บ้านหลายทางแสดงคำเรื่อยไปพอดีไปถึงเมืองปาวาน,นั่นนะมันติดต่อกับเมืองกุศินรา,าก็ไปพักอยู่ที่ ร่มมะม่วงสวนมะม่วงของนายจุนทะกรมมาระบุตรนายจุนทะนี้เป็นลูกของช่างทองเมื่อนายจุนทะทราบก็ได้เสด็จไปเฝ้าพระองค์ทรงแสดงธรรมให้ฟังนายจุนทะก็ได้บรรลุโสดาปฏิผล ในปฏิญญาณตนเป็นอุบาสกผู้นับถือพระรัตนาไกลเป็นที่พึงตลอดชีวิตเนไดอาราตนาพระพุทธองค์และพระสงฆ์ห้าร้อยลูกไปฉันพัฒหารที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้นในวันวันั้นนายจุนท่าขอจัดแจงอืม ตกแต่งพัตตาหานก็เลี้ยงพระทั้งห้าร้อยลูกม,มันก็ต้องขอนขวายเต็มที่นุ่งชาพระองค์ก็เสด็จไปเมื่อไปถึงบ้านแล้วพระองค์ทรงรู้ว่าอาหารที่ปรุงด้วยเนื้อสุกร อ่อนนั่นนะเทพดาเอาอาหารอันเป็นทิพย์มาแทรกเข้าไปหวังว่าจะถวายทำบุญถวายทานพระองค์ในวาระสุดท้ายพระองค์ทรงรู้อย่างนั้นแล้วก็ทรงรู้ว่าไม่มีพระสงฆ์องค์ใด จะฉันอาหารที่ปรุงด้วยเนื้อสุกรอ่อนนั้นแล้วทำให้ไฟธาตุย่อยได้ไม่มีแม้คนในโลกนี้ทั้งโลกนี้ก็ไม่มีใครจะไปรับประทานแล้วย่อยได้ไม่มีมีแต่พระองค์คู้เดียวเท่านั้นดังนั้นพระองค์จึงได้ทรงสั่งให้ในายจุนทะ เอาแต่อาหารที่ปรุงด้วยเนื้อทุกรนอ่อน้มาถ,าถาวายพระองค์เท่านั้นไม่ไปถาวายภิกษุอื่นให้เอาอาหารอย่างอื่นไปถาวายภิกษุทั้งหลายเมื่อพระองค์เอาเสร็จแล้วเหลือนองนั้นก็ทรงรับสั่ง ให้เอาอาหารนั้นไปฝังเสียให้มิมดฉิวพระอ,องค์ก็ฉันพร้อมโดยพระสงฆ์ก็ฉันพระตาหารเสร็จแล้วก็ทรงพระประชวนโดยพระโรคาพาดโดยถ่ายเป็นเลือดออกมา แล้วพระอ,องค์ก็ล่ำลานายจุนทะเดินทางไปสู่เมืองกุศินาราทรงพักถ่ายไปตามทาง <c oughs> เมื่อถึงเมืองกุศินาราแล้วพระอ,องค์ก็รับสั่งให้พระอน,นุ์และทิกสูทั้งหลายได้ชำระเตียงนอนของ พวกมันลกักกริย์เหล่านั้นให้หันศีรษะไปเบื้องตะวันตกให้ตั้งอยู่ในระหว่างนางรังทั้งคู่นนแล้วเสร็จแล้วพระอ,องค์ก็ทรงรับสั่งให้พับผ้าสังขาตีเป็นสี่ชั้นปูราดลงไป องค์ก็ห่มจีวรเรียบร้อยแล้วก็ประทับสีหะสายยาเรียกว่าบรรทมหรือนอนตะแคงข้างขวาเรียกว่าอนุษย์ญญสัญญาแปลว่าก็อ,องค์ประทับ นอนจะไม่ลุกขึ้นต่อไปอีกแล้วพระอานนท์ก็ได้ไปบอกแก่พวกมันละกษัตริ์ในเมืองศิลลาให้ทรงสัตว์ชาวเมืองก็ดีพวกมันละกษัตริ์เหล่านั้นก็ได้ดอกไม้ถูกเทียนมาถวายบูชาพระศาสดาในประกาศตน กราบทูลให้ทรงทราบก็ได้มากราบพาเฝ้าเสร็จแล้วก็ทรงให้บวชสุภะทะปริภาชกที่เป็นคนแก่เวททูลถามปัญหาพระอ,องค์องค์ก็ทรงรับสั่งให้พระอานท์บวชให้เสร็จแล้วทาว่านก็ทำความเบียน ตลอดคืนในที่สุดก็ได้สำเร็จอรหันก่อนพระองค์ดับขันเข้าสู่พระนิพพานก็พงสังขารลงไปได้นี่แหละเป็นประชิมมะพุทธสาวกของพระศาสดาสื่อสุภัธะปริภาชกท่านบวชเมื่อแก ประโยชน์พุทธกิจที่พระองค์ทรงบำเพ็ญในวันเสด็จจับขันปริณิพานนะนั่นนะคือได้แสดงธรรมโปรดสู่พัทธปริภาชกซึ่งนับถือลทัทธิอื่นแต่มีบุญวัสนาได้สั่งสมมาเต็มแล้วจึงโดนบรรดาให้เฝ้าพราะองค์ ในวาระสุดท้ายแห่งพระชนมาชีพเนื้อท่านก็ได้บรรลุมกลน,นิพานเข้าถึงพนิพานตามระศาสดาไปดังนั้นในพากันจำเรื่องราวเหล่านี้ไว้เพื่อจเจริญศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสของเราผู้เป็นนักปวด หรือเป็นเครือขัดก็ตามเราจะได้ตั้งใจทำความดีไปละกิเลสตัณหายน้อยเบาบางไปดังอธิบายฟังมาตอนต้นนั้นก็ขอจบลงเพียงเท่านี้